ระยะเวลาที่ใช้รักษาโรค MIS-C นะคะ อันนี้อาจจะต้องขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคในแต่ละคนเลยนะคะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะมีแค่ทำงานผิดปกติของหัวใจบ้างนะคะ แต่ไม่ถึงกับขั้นช็อก บางคนช็อก หัวใจทำงานผิดปกติเยอะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ หรือว่าไม่ตอบสนองต่อการให้ยาเบื้องต้น ในกรณีแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องนอนนานนะคะเบื้องต้นแล้วเนี่ยหมอว่าน่าจะเกินหนึ่งสัปดาห์นะคะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เบื้องต้นในรายที่แบบอาการเป็นไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นเยอะก็อาจจะยาวนานกว่านั้นอีกค่ะ โรค MIS-C เองนะคะเป็นโรคที่มีค่อนข้างมีความรุนแรงในเด็กส่วนมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยทั่วไปแล้วเป็นโรคที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากในการรักษานะคะ แต่ว่า ขึ้นอยู่กับความรุนแรงค่ะ เพราะว่ายาหลักที่เราใช้เนี่ย เช่นอิมมูโนโกลบูลินเนี่ย ก็จะเป็นยาที่มีราคาค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะคะ เมื่อเทียบกับโรคโควิด สิบเก้า ในเด็กเองนะคะ ซึ่งส่วนมากเลยจะไม่ค่อยมีความรุนแรงนะคะ เด็กๆบางคนก็แค่มีแบบอาการไอจามน้ำมูกเล็กน้อยนะคะ ค่าใช้จ่ายโดยโดยรวมเนี่ยก็ก็น้อยกว่าอยู่แล้วค่ะ การป้องกันภาวะ MIS-C นะคะ เนื่องจากภาวะ MIS-C เองเนี่ยสาเหตุเลยก็คือการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นการป้องกันที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการป้องกันไม่ให้เด็กๆนะคะ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ก็ตั้งแต่ใส่แมสล้างมือรักษาระยะห่างนะคะ โดยเฉพาะคนในครอบครัวด้วยนะคะ เพราะว่าเด็กๆส่วนมากเนี่ยก็ยังติดมาจากคนในครอบครัวอยู่นะคะ ถ้าคนทั้งบ้านเรามีการดูแลสุขอนามัยที่ดี ฉีดวัคซีนนะคะ ในคนที่สามารถฉีดได้นะคะ ก็จะเป็นการป้องกันทั้งโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็ป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นอย่างโรคภาวะ MIS-C เป็นต้นค่ะ วัคซีนที่จะรักษาภาวะ MIS-C นะคะ ก็อย่างที่บอกว่า MIS-C เองเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นที่ดีที่สุดก็คือป้องกันไม่ให้ติดเชื้อโควิดนะคะ เพราะฉะนั้นวัคซีนที่ป้องกันโรคโควิดเนี่ยก็จะช่วยป้องกันโรค MIS-C ไปด้วยในตัวนี่แหละค่ะ ในอนาคตก็มีการศึกษาในการให้วัคซีนในเด็กที่อายุน้อยลงเรื่อยๆอยู่ตอนนี้นะคะ เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีวัคซีนโควิด สิบเก้า ในเด็กตามมาค่ะ ก็ในคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ที่มีเด็กในบ้านที่ มีติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ควรจะต้องระมัดระวังโดยเฉพาะในช่วง หก สัปดาห์แรกหลังการติดเชื้อค่ะ เพราะว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ โอกาสแม้จะไม่เยอะแต่ก็มีความรุนแรงอย่างที่กล่าวไปนะคะ ก็หลักๆเลยไข้เนี่ยจะเด่น ส่วนมากจะมีไข้มาก่อนเลยนะคะ แล้วก็อาการทางเดินอาหาร ปวดท้องอาเจียนท้องเสียนะคะ มีผื่น มีตาแดง ถ้ามีอาการเหล่านี้เนี่ยให้รีบมาพบแพทย์ค่ะคนไข้เนี่ยมีโอกาสที่มีอาการทรุดลงอย่างรวดเร็วก็ควรจะได้รับการรักษาในโรงพยาบาลค่ะ